ตั้งแต่ใช้ขวดนี้ลูกสบายท้องไม่งอแง ไม่ท้องอืดเลย นี่เลยมหาหิงของ Umbili บอกเลยว่าลืมมหาหิงแบบเดิมๆไปได้เลยจริงๆค่ะ สิ่งแรกที่ชอบเลย คือเขาไม่ได้มีแค่กลิ่นเดียว แต่มีให้เลือกถึง 3 กลิ่น กลิ่นแป้งเด็ก หอมละมุน อบอุ่นใจ เหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ กลิ่นเปปเปอร์มินต์ยูค่ะ ช่วยให้รู้สึกสดชื่นผ่อนคลาย กลิ่น original อ่อนโยน หอม เด็กๆใช้แล้วไม่งอแง ใช้ง่ายสบายท้อง แล้วทุกสูตรเขาใส่สารสกัดจากธรรมชาติถึง 4 ชนิดด้วยกัน คุณแม่มั่นใจได้เลยว่าอ่อนโยน ปลอดภัยกับผิวลูกน้อยจริงๆค่ะ ส่วนตัววันนี้หม่าม้าเลือกใช้กลิ่นแป้งเด็กค่ะ บอกเลยว่าติดใจมาก กลิ่นหอมละมุนสุดๆ ที่สำคัญคือเนื้อเจลเขาบางเบา ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะ ทาแล้วสบายผิวสุดๆ จะทาที่ท้อง มือหรือเท้าก็ได้หมดเลย หม่าม้าจะทาให้ลูกหลังจากอาบน้ำทุกครั้งเลยค่ะ เพราะช่วยให้ลูกสบายตัวขึ้นเยอะมาก หมดปัญหาเรื่องท้องอืดแน่นท้องจนร้องไห้ไปเลย ลูกดูสดใสร่าเริงขึ้น หม่าม้าก็แฮปปี้ไปด้วย